สวัสดีครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้จะพามาเช็คนะครับว่าช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็คือวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด มิถุนายนนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดฝนไหมนะครับก็สำหรับวันนี้วันที่ ลงคลิปนี้คือวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นก็คาดการณ์ไปอีกสองวันว่า ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดฝนไหมนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดเนี่ยจะเกิดมากน้อยขนาดไหนแล้วก็ที่สำคัญนะครับพื้นที่ไหนบ้างนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ก็จะได้เป็น แนวทางในการวางแผนทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดนะครับ สำหรับสภาพอากาศโดยทั่วไปในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับก็ เป็นในส่วนของ ช่วงที่ประเทศไทยเริ่มจะมีฝนลดลงนะครับหลายๆพื้นที่นะครับโดยเฉพาะ โซน กลางอีสานเหนือนะครับก็เริ่มที่จะมีฝนลดลงนะครับเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็เริ่มมีกำลังอ่อนลง แล้วก็ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศไทยในช่วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เลื่อนออกไปแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ จะทำให้มีฝนลดลงนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังมีบางพื้นที่นะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับก็ไม่ใช่ว่าลดลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็เป็นไปตามฤดูฝนนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยอยู่นะครับเพียงแค่ว่าฝนก็อาจจะไม่มากเท่าเดิมเท่าอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ สำหรับในช่วงวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดก็ดูจากโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางนะครับ ก็ในช่วง เช้าๆนะครับก็กลางคืนนะครับต่อเนื่องเช้าก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับโดยเฉพาะโซนแถวภาคอีสานนะครับ แล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยฝนจะหายไปนะครับฝนจะเริ่มกลับมาในช่วงประมาณเที่ยงนะครับอ่านี่เริ่มดูนะครับช่วงประมาณเดี๋ยวย้อนกลับมานะครับ ช่วงประมาณเที่ยงเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของภาคใต้นะครับภาคใต้นี่ยังมีฝนนะครับมีโอกาสที่จะมีฝนนะครับประมาณเที่ยง ของวัน เสาร์นะครับที่พาท่านผู้ชมมาสตาร์ทที่ช่วงเที่ยงเนื่องจากว่า เป็นช่วงที่ เริ่มจะมีฝนมากที่สุดนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ก็ ด้านตะวันตกของประเทศนะครับโดยเฉพาะในแถวจังหวัดตากนะครับโซนนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนแล้วก็ภาคใต้นะครับตั้งแต่ชุมพรลงมานครศรีธรรมราชนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงประมาณบ่ายประมาณเที่ยงนะครับ พอไปดูบ่ายโมงนะครับฝนก็เริ่มที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยมีการเคลื่อนที่จากตะวันตกไปด้านตะวันออกมากขึ้นนะครับ ในช่วงบ่ายโมงของวันที่ สิบเจ็ด ก็คือวันเสาร์นี้นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยแถวจังหวัดตากนะครับรอยต่อระหว่างตากกับกาญจนบุรีนะครับโซนตะวันตกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนในขณะเดียวกันก็มีการกระจายตัวเริ่มจะมีการกระจายตัวของฝนมากขึ้นแล้วก็ภาคใต้นะครับเริ่มมีฝนมากขึ้นนะครับ นี่คือในช่วงบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงวันที่สิบเจ็ด พอไปดูช่วง บ่ายสามนะครับบ่ายสามเนี่ยฝนเริ่มกระจายตัวได้ดีนะครับก็เหมือนกับทุกวันนะครับก็คือช่วงนี้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปเนี่ยฝนจะเริ่มมีการกระจายตัวได้ดีนะครับตอนนี้ก็ แถวนี้นะครับเข้ามาถึงนครสวรรค์แล้วนะครับในส่วนของด้านตะวันตกที่เริ่มเคลื่อนที่มาจาก มาทางด้านตะวันตกนะครับในส่วนของฝนซึ่งเป็นด้านแรกที่รับมรสุมก่อนแล้วก็ในส่วนของภาคอีสานก็เริ่มมีฝนกระจายตัวนะพอสมควรนะครับภาคเหนือก็อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าภาคใต้นี่จะเยอะนะครับเยอะภาคใต้ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับ นี่คือช่วงประมาณบ่ายสามของวันที่สิบเจ็ดนะก็คือวันเสาร์นะครับ พอไปดูช่วงสี่โมงเย็นนะครับเนี่ยฝนก็เลื่อนมานะครับก็คือเริ่มเลื่อนเข้ามาทางด้านตะวันออกมากขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ ที่มาจากด้านตะวันตกนะครับส่วนภาคใต้ก็แถวโซนล่างนี่นะครับเนี่ยแถว สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ฝนเยอะนะครับแล้วก็ตั้งแต่สุราษฎร์ลงมานะครับนครศรีธรรมราชตรังหาดใหญ่ภูเก็ตนี่ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับในช่วงวันเสาร์นะครับ แล้วก็พอไปดูช่วงประมาณหกโมงเย็นนะครับฝนก็เริ่มเนี่ยนะครับ เข้ามาปกคลุมในส่วนของภาคกลางมากขึ้นครับตรงนี้ก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนในช่วงค่ำนะครับประมาณหกโมงเย็นนะครับ ที่เหลือก็ปะปลายนะครับแถวอีสานล่างก็มีแนวโน้มมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับภาคใต้ก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ รวมทั้งหาดใหญ่นี่ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง หกโมงเย็นนะครับของวันเสาร์นะครับ ไปดูช่วงประมาณ สามทุ่มนะครับประมาณ สามทุ่ม ก็จะมีกลุ่มฝนยังกระจายตัวอยู่แถวภาคกลางนะมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้นะครับแล้วก็ในส่วนของภาคใต้ก็เช่นกันขออภัยนะครับอีสานใต้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วง ค่ำนะครับส่วนภาคใต้ฝนก็เริ่มหายไปแล้วนะครับในช่วงของดึกวัน เสาร์นะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับเดี๋ยวพาไปดูในช่วงวัน อาทิตย์นะครับเนี่ยครับช่วงคืนวันเสาร์ก็ยังมีโอกาสจะเกิดฝนได้นะครับโดยเฉพาะช่วงดึกๆนะครับจะสังเกตนะครับ ช่วงดึกๆก็ ฝนมีโอกาสที่จะเกิดได้หลายพื้นที่เหมือนกันนะครับคืนวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์นะครับก็แถวอีสานตอนบนนะครับอีสานใต้นะครับ เพราะฉะนั้นในคืนวันเสาร์นะครับก็แถวอีสานนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ได้พอสมควรครับ แล้วก็พอไปดูในช่วงเช้าตรู่ของวันอาทิตย์นะครับ ก็คือคืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้หลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะแถวอีสานตอนบนนะครับ นี่คือในส่วนของวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวไปไล่ดูวันอาทิตย์ต่อนะครับก็พอช่วงเช้าเนี่ย ก็ยังมีฝนน้อยอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอไล่ไปจนถึงประมาณไปสตาร์ทที่ประมาณ เที่ยงนะครับอ่าเที่ยงฝนก็จะเริ่มนะครับ จะเริ่มกลับเข้ามาแล้วโดยเริ่มทางด้านตะวันตกเช่นเดิมนะครับก็คือจะเป็นวัฏจักรนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันอาทิตย์เนี่ยภาคตะวันออกก็อาจจะฝนเยอะหน่อยนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็เริ่มที่จะมีกลุ่มฝนนะครับ ภาคใต้ก็บางส่วนก็จะมีฝนนะครับ แล้วก็พอประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงนะครับฝนก็กระจายเข้ามาข้างในมากขึ้นนะครับในช่วงบ่ายโมง แล้วก็ประมาณบ่ายสามนะครับเนี่ยก็จะคล้ายกันนะครับคล้ายกับวันเสาร์นะครับในส่วนของวันอาทิตย์ ก็ฝนก็กระจายตัวดีขึ้นครับเนี่ยเข้ามาแถวนครสวรรค์แถวพิษณุโลกนะครับรวมทั้งภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับแล้วก็ในส่วนของระยองจันทบุรีสระแก้วโซนนี้โคราชนะครับ แล้วก็อาจจะไล่มาถึงในส่วนของอีสานนะครับโซนนี้ในช่วงของวันอาทิตย์ช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็พอสี่โมงเย็นก็เริ่มเลื่อนเข้ามามากขึ้นนะครับภาคใต้ก็เช่นกันนะครับก็สามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมทั้งหาดใหญ่นครศรีธรรมราชนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ตอนบนก็มีประจวบขึ้นมานะประจวบเพชรบุรีนะครับหัวหินนะครับโซนนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงของวันอาทิตย์ช่วงสี่โมงเย็นนะครับ พอไปดูช่วงหกโมงเย็นนะครับเนี่ยหกโมงเย็นฝนเริ่มกระจายไปด้านอีสานมากขึ้นนะครับก็คือเริ่มจากทางด้านตะวันตกไปด้านตะวันออกนะครับ อีสานใต้ก็มีแนวโน้มที่จะเกิดฝนมากขึ้นนะครับแล้วก็อีสานกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาคใต้นะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนในส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และประจวบคีรีขันธ์โซนนี้นะครับ พอไปดูช่วงประมาณนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ทุ่มหนึ่งฝนเริ่มที่จะกระจายไปด้านตะวันออกนะครับตอนนี้ก็แถวอีสานใต้นะครับแถวอุบล อำนาจเจริญมุกดาหารโซนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับส่วนภาคอื่นก็เริ่มที่จะลดลงแล้วนะครับในส่วนของค่ำ ของวันที่ สิบแปดหรือว่าวันอาทิตย์นะครับ พอไปดูประมาณสองทุ่มนะครับฝนก็เริ่มกระจายอยู่ที่เดิมนะแถวตะวัน ออก แถวตะวันออกของภาคอีสานนะครับแล้วก็ เริ่มที่จะหายไปในช่วงค่ำคืนนะครับ นี่คือภาพรวมนะครับของการเกิดฝนในช่วงวัน เสาร์นะครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดแล้วก็วันอาทิตย์ที่สิบแปดนะครับก็คือเป็นช่วงวันหยุดนะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็ ภาพรวมก็มีแนวโน้มที่จะมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะครับเกือบทุกภาคเช่นกันนะครับแต่ว่า เมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วฝนก็อาจจะลดลงนะครับ โดยมากฝนจะเริ่มในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ เริ่มจากทางด้านตะวันตกของประเทศก่อนแล้วก็ ค่อยๆไล่ไปทางด้านตะวันออกนะครับรวมทั้งภาคใต้ก็ อาจจะมีฝนชุกกว่าภาคอื่นในช่วงนี้นะครับนี่คือภาพรวมนะครับ ของช่วงวันหยุด สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับ เป็นโมเดลนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีผิดพลาดได้นะครับแต่ว่าก็เป็น แนวทางนะครับสำหรับวางแผนในการทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ